คุณทิพานันท์สิริชนะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะท่านก็ได้พูดถึงว่าเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กและเยาวชนกระทรวงศึกษาธิการก็มุ่งมั่นส่งเสริมการเรียนการสอนและทักษะชีวิตเพื่อให้เด็กมีภูมิคุ้มกันที่ดีด้วยการจัดโครงการหนึ่งโรงเรียนหนึ่งครูอนามัยค่ะซึ่งเป็นการบูรณาการการทำงานร่วมกันกับหลายกระทรวงนะคะมุ่งเป้าในการพัฒนาทั้งครูและนักเรียนรวมถึงการดูแลด้านสาธารณสุขให้มีประสิทธิภาพนำไปสู่การมีสุขภาพที่ดีทั้งร่างกายและจิตใจ ตลอดจนการดูแลสุขภาพอนามัยในโรคต่างๆด้วยนะคะสำหรับโครงการดังกล่าวค่ะจะมีคุณหมอเนี่ยเข้าไปช่วยเป็นพี่เลี้ยงให้กับคุณครูในโรงเรียนจะกระจายโครงการนี้ไปในโรงเรียนทั่วประเทศนะคะซึ่งมีแผนขับเคลื่อนโครงการเป็นระยะเวลาห้าปีเริ่มตั้งแต่ปีนี้
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะตั้งเป้าหมายไว้ว่าในปีนี้เด็กไทยหนึ่งล้านคนนะคะ
ค่ะ
จะสามารถช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานรู้เท่าทันจิตใจของตัวเองและคนอื่นสามารถจัดการกับความเครียดสร้างความสุขให้กับตัวเองได้รู้โทษภัยห่างไกลยาเสพติดและมีทักษะในการตรวจหามะเร็งเต้านมด้วยตัวเองด้วยซึ่งสิ่งสำคัญคือสถานศึกษาจะต้องมีความปลอดภัยอย่างรอบด้านรวมทั้งสืบสานต่อยอดความรู้สู่เพื่อนครอบครัวและชุมชนต่อไปด้วยนะคะอย่างเช่นการทำ ซี พี อาร์
ค่ะ
ฝึกปฏิบัติการสาธิตและกู้ชีพขั้นพื้นฐานใช้เครื่องกระตุ้นหัวใจด้วยไฟฟ้าชนิดอัตโนมัตินะคะการคัดกรองสุขภาพจิตสร้างความปลอดภัยจากสารเสพติดดูแลสุขภาพกายใจด้วยระบบสุขภาพจิตโรงเรียนวิถีใหม่ซึ่งเบื้องต้นคุณครูสามารถที่จะประเมินภาวะซึมเศร้าของน้องๆได้ด้วยนะคะ